ก็ สายๆวันนี้นะครับ ไม่ได้ทำคลิปมาสักพักแล้วเพราะว่า ทั้งเรื่องงานทั้งหลายๆอย่างนะครับ เนี่ยรถก็จอดเฉยๆ ก็ เอามาทำคลิปเล่นๆจะไปซื้อ กับข้าวกินนะครับ เนี่ยดูรถยังจอดเฉยๆไม่ได้ขี่เลย ด้วยฝนตกด้วย เรื่องงานเครียดเรื่องงานด้วยหลายๆอย่างครับ ก็ มีโอกาสไปซื้อเอา Scroopy i นี่แหละไป จะไปซื้อของกินร้านดังในขอนแก่น ก็เดี๋ยวจะไปร้านเอ็มโอด ก่อนนะครับ ไปซื้อกุนเชียง กับหมูหยอง แต่จริงๆร้านเอ็มโอดเป็นร้านที่ดังในเรื่องอาหารเช้านะครับ แต่หมูหยองกับกุนเชียงเขาก็อร่อย แล้วก็จะไปต่อที่ เซียงชีเฮียอู ไม่ได้ทำคลิปครับเพราะว่าติดทำงานประจำ หลายๆอย่าง วันนี้มีโอกาส ไปซื้อของกินร้านดังก็ทำคลิปเล่นๆดูแต่ใช้รถ Scroopy สีเหลืองนะครับ นี่ครับสวยเลยครับ KR ครับ ขี่ตามได้กินแบบ2ทีเลย เป็นเสน่ห์นะครับ เสน่ห์ของรถ2จังหวะ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับขนาด อ๋อไม่แปลกใจครับทำไมรถ เยอะเพราะว่า เอ๊ะไม่ใช่วันหยุดเหรอ วันที่4หรือวันที่5นี่วันนี้ ในนาฬิกาผมวันที่4หรือยังไงหรือมันหยุดก่อนวันฉันบางคน ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่รถเยอะ นี่กาแฟร้าน Coffee World ครับเปิด24ชั่วโมง จริงๆวันนี้ต้องไปอุบลราชธานีด้วยนะครับไปงานบวชของ พี่หน่อยรุ่นพี่ในทีมครับที่เคารพนับถือกัน แต่พอดี แม่ผมก็ไม่สบายนะปวดขา แกไปไหนมาไหนยากก็เลยต้องอยู่เป็นเพื่อนแกครับ ทั้งตอนเย็นก็งานแต่ง ของบิ๊กกี้ ก็เพื่อนในทีมอีกทีมบิ๊กไบค์นี่แหละ ก็คงไม่ได้ไปสักงานนะครับวันนี้ ศูนย์คาวาซากินะครับ มิตรแท้ยานยนต์ ถึงแล้วครับเอมโอด เดี๋ยวไปซื้อนะครับร้านอาหารเช้าดังนะครับ เอากุนเชียงครึ่งกิโลครับแล้วก็หมูหยอง2 ขีดครับ
จ้ะ
ขายตั้งแต่ประมาณตี 5นะครับถึงประมาณเกือบเที่ยง นี่มีขนมปัง เวียดนามด้วย นี่ครับ เอาไปเข้าเว็บแล้วกินได้เลย
แกงสองตัว
มีหลายอย่างครับนี่ครับหมูกระจก ครับหมูฝอยนะครับ ของฝากเยอะมาก หมูยอน้ำพริก
360แบงค์ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ240
ครับผม
ทาน
ครับ ตรงข้ามนี้ก็เป็นโรงแรม โลมาครับโรงแรม มีชื่อเสียง รุ่นเก่านะครับ ตอนนี้เห็นว่ามีเปิดอเมซอนใหม่ด้วยก็ยังไม่เคยมานี่ครับ คาเฟ่อเมซอน เดี๋ยวนี้เริ่มเปิดแบบ ไม่จำเป็นต้องปั๊มแล้วนะครับ เปิดแบบเป็นตึกเป็นอะไรอย่างเงี้ยโล่งๆแล้วอเมซอนตอนนี้ ก็ไม่แปลกใจที่อเมซอนทำไมเจ้าของรวยที่สุดในโลกนะครับผมดูข่าว รวยกว่าบิลเกตไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปร้านเกาเหลาเซียงจี้เฮียอู ประมาณ 10:30แล้วตอนนี้ก็ แกก็น่าจะใกล้ปิดแล้วแหละ วันนี้แกไม่เปิดเลยนี่สิ ซื้อร้านไหนดีทีนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปลอง ร้านอื่นในโต้รุ่งก็ได้ ในทรงเปิดหรือเปล่า เกาเหลาในทรง ไม่เปิดเหมือนกันนะครับ กินอะไรล่ะทีนี้ กินร้านไหนทีนี้เดี๋ยวผมคิดก่อนนะ ร้านจริงๆบ้านไผ่แล้วกัน